ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่ผมยูมีเองนะ ก็วันนี้จะมาสอนวิธีการทำ transition ออกแบบ intro ผมนะ แต่จะทำใน Premiere Pro มันทำยากไหมก็ไม่ยากนะ ก็ทำไม่กี่วิธีก็จะทำได้นะ ก็จะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ ก็หลังจากที่ทุกคนทำ intro มาเสร็จแล้วนะ ทุกคนก็ได้ intro อย่างนี้ 1 อันใช่ไหมให้ทุกคนทำการสร้าง background color มา 1 อันนะ ก็ให้ทุกคนทำการกดคลิกขวาที่โปรเจกต์นะ new item color matte กดโอเคแล้วก็จะตั้งสีอะไรไปก็ได้ แล้วทุกคนลากลงมาอย่างนี้ พอเราลากลงมาเสร็จปุ๊บ ให้ทำการปรับ position ลงสักเล็กน้อย แล้วทุกคนคลิกขวากด Nest แล้วกดโอเคเข้าไปเลยครับ แล้วให้ทุกคนใส่ Effect Wave Warp นะ ลากลง Nest Sequence ตรงนี้เลย ทุกคนจะได้เป็นคลื่นอย่างนี้นะขยายลองขยายคลื่นปรับแต่งดูว่าจะเอาแบบไหนว่าจะประมาณนี้ rotation หมุนสักหน่อยหรือจะกดตรง motion นี้ก็ได้ แล้วก็ขยายประมาณนี้ ก็ตอนแรกให้ทุกคนปรับเป็นอย่างนี้ก่อนนะ แล้วทุกคนก็สร้าง keyframe position นะ สร้างปุ๊บลากลงมา keyframe ตรงนี้ทุกคนก็จะปรับเท่าไหร่ก็ได้นะ จากสัก1วิ2วิก็ได้ ก็หลังจากที่เราเลือกจุดได้แล้วเราก็ลากอย่างนี้เลยครับ ลากลงมาเลย ถ้าให้แยกออกมาดูก็เวลาเราทำเสร็จมันก็จะได้ประมาณนี้ ผมแนะนำเอา keyframe นี้ไปด้านหลังสุดดีกว่า ก็คือมันจะเป็นอย่างนี้ก่อนใช่ไหม ก็คือมันจะเป็นสีขาวก่อนแล้วค่อยเป็นคลื่นน้ำออก ต่อมาให้เราใส่เอฟเฟกต์ครับ พิมพ์แค่ track ก็จะเจอ track matte key นะ ก็เอามาใส่ที่ layer video ตรงเอฟเฟกต์ตรงนี้ครับ มันก็จะมีเป็น matte ตรงนี้นะให้ทุกคนเลือก layer video 3 หรือ video 4 นะ video 3 หรือ video 4 เนี่ยก็จะเป็น layer video นะ เช่นอันนี้ก็จะเป็นวิดีโอ1ก็คือ layer สีวิดีโอ2วิดีโอ3วิดีโอ4อย่างเงี้ย เอฟเฟกต์นี้จะสามารถใช้ได้กับ layer ที่เหนือกว่า layer ตัวเองนะ ถ้า layer ที่อยู่ต่ำกว่านี้จะไม่สามารถใช้ได้ เช่นแบบนี้ ผมจะลองลากวิดีโอขึ้นไปปุ๊บ พอ track matte ปุ๊บก็จะไม่มี เราก็ต้องเอา intro ไว้ล่าง แล้วก็เอาตัว transition เราไว้ข้างบน แล้วทำการ track matte ตรงนี้ มันอยู่วิดีโอ3เราก็เลือกวิดีโอ3ปุ๊บ เวลาเราเล่นเราก็ได้แบบนี้ เวลาเราเล่นเราก็จะได้แบบนี้ ทุกคนก็จะเห็นว่ามันเริ่มปาดลงไปแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ transition ออกแบบ outro ผมนะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม